ถูกจับเข้าคุก ดื้อรั้นไม่เลิก ต่อมาเมื่อเหตุการณ์สงบลง รัฐบาลอังกฤษจึงทำการสืบสวนเพื่อดูว่าใครเป็นตัวตั้งตัวตีในการประท้วงครั้งนี้ สิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆ การสืบสวนจึงทำได้ง่าย และผมเป็นผู้ต้องหาคนหนึ่งในบัญชีดำของกรมตำรวจของรัฐบาลอังกฤษ ไม่นานต่อมาผมก็ถูกตำรวจอังกฤษควบคุมตัวไว้ เวลานั้นผมยังไม่บรรลุนิติภาวะตามกฎหมายของอังกฤษ จึงยังไม่มีวิธีลงโทษเอาผิดกับผม ถึงกระนั้น เขาก็ใช้คำสั่งฉุกเฉิน ควบคุมตัวผมและจับขังไว้ในคุก แม้ครอบครัวของเราจะลำบากยากจน แต่เพราะเป็นลูกคนโปรด อาหารสามมื้อจึงเป็นอาหารเลิศรสที่แสนจะอร่อยอร่อยทั้งนั้น ดังนั้นเมื่อถูกขังอยู่ในคุกจึงทำให้ผมกินอาหารหยาบๆของคนคุกไม่ลง ด้วยเหตุนี้ทุกเช้าไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออก คุณแม่ก็จะเอาอาหารมาส่งให้ผม ถึงบ้านเราจะอยู่ไกลจากคุกมาก แต่คนที่มาเยี่ยมนักโทษในเรือนจำก็มีมากมาย มาเที่ยวเดียวก็ต้องใช้เวลากว่าครึ่งค่อนวัน และคุณแม่ก็ไม่ได้ส่งแค่วันสองวัน แต่ส่งทุกวัน แม้ท่านไม่สบาย ก็พยายามลุกขึ้นมาเพื่อนำอาหารมาส่งให้ที่คุก เพราะเกรงว่าผมจะกินอาหารหยาบๆในคุกไม่ลง เดี๋ยวจะไม่สบาย ทุกครั้งเมื่อหวนคิดถึงความรักของคุณแม่ที่เฝ้าห่วงหาอาทรโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนี้ทำให้ผมมีความรู้สึกปวดร้าวใจและคร่ำครวญไม่รู้จบ คิดถึงตัวเองว่าช่างเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองและดื้อรั้นที่สุด ทำให้แม่ต้องทุกข์ยากลำบาก และความรักที่ท่านมีให้นั้นยังคงเหมือนเดิม ไม่ได้เห็นว่าผมดื้อรั้นแล้วก็เลิกรัก และความจริงที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงสละพระชนชีพ ยอมถูกตรึงที่ไม้กางเขน เพื่อชดใช้ความผิดบาปของเรานั้น ก็เพราะรักเรา และก็เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านี้มิใช่หรือ รัฐบาลอังกฤษเห็นว่าผมอายุยังน้อย ก็คิดใช้วิธีเกลี้ยกล่อมเพื่อทำให้ผมเปลี่ยนแปลงความคิดเสีย เขาหวังว่าจะประกาศพระกิตติคุณกับผมโดยผ่านทางอนุสาสกในคุก ผมถามท่านว่าพระเยซูมาจากไหน เมื่อท่านถูกถามแบบนี้ก็เห็นว่าเป็นโอกาสดี ก็เลยเล่าเรื่องพระเยซูคริสต์อย่างละเอียดละออให้ผมฟัง ท่านบอกว่าพระเยซูทรงถือกำเนิดโดยหญิงพรหมจารีที่บ้านเบธเลเฮมในแผ่นดินยูเดีย พระเจ้าได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เวลานั้นผมมีอคติต่อเรื่องศาสนาคริสต์อย่างมาก จึงถามท่านว่าหญิงพรหมจารีจะให้กำเนิดบุตรได้อย่างไร แม้ผมจะยังเป็นเด็กแต่ก็มีความรู้อย่างดีในเรื่องเหล่านี้ ท่านบอกว่าหญิงพรหมจารีได้รับการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สามารถให้กำเนิดบุตรได้ ผมจึงพูดกับท่านว่าท่านก็เป็นผู้ที่ได้รับการศึกษา หญิงพรหมจารีจะให้กำเนิดบุตรได้อย่างไร หญิงพรหมจารีที่ให้กำเนิดบุตรนั้นจะไม่ถือเป็นเรื่องที่พิลึกกึกกือทั้งในอดีตและปัจจุบันเชียวหรือ และยังได้กล่าวคำลบหลู่พระเจ้าอีกมากมาย จนทุกวันนี้ผมก็ยังไม่อยากให้มีคำเหล่านี้หลุดออกจากปากผมอีกเลย ท่านศาสนาจารย์เห็นผมดื้อรั้นไม่ยอมเปลี่ยน จึงพูดว่า เมื่อเจ้าไม่ยอมฟังคำบอกเล่าของเรา ก็เอาใบปลิวแผ่นนี้ไปอ่านได้ไหม บางทีข้อความในนี้อาจจะมีประโยชน์ต่อเจ้าก็ได้ เมื่อท่านมอบใบปลิวแผ่นนั้นให้ผม ผมก็ขยำเป็นก้อนและโยนใส่หน้าท่าน พลางพูดว่า ท่านยังไม่มีปัญญาที่จะเกลี้ยกล่อมผมได้เลย นับประสาอะไรที่จะให้ผมอ่านใบปลิวนี้ ไปให้พ้น